สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูออมนะคะ กับกิจกรรมประจำหน่วยการเรียนรู้ต้นไม้ที่รัก ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ต้นไม้ต้องการสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโต ได้แก่ น้ำ แร่ธาตุ อากาศ และแสงแดด ซึ่งถ้ามีปัจจัยเหล่านี้เพียงพอ พืชก็จะเจริญเติบโตและผลิดอกออกผลได้ดี ส่วนประกอบของต้นไม้ รากช่วยยึดลำต้นและดูดอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้ ลำต้นชูกิ่งใบและลำเลียงอาหาร ใบช่วยสร้างอาหาร ดอกช่วยในการสืบพันธุ์ และผลห่อหุ้มเมล็ดใช้ในการขยายพันธุ์ การปลูกต้นไม้ต้องมีอุปกรณ์ในการปลูก เช่น ที่พรวนดิน ต้นไม้ และบัวรดน้ำ การบำรุงและการดูแลรักษา เด็กๆต้องช่วยกันรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย ถอนหญ้าที่ขึ้นตามต้นไม้ เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตงอกงาม ประโยชน์ของต้นไม้ ต้นไม้ช่วยให้อากาศบริสุทธิ์ ให้ร่มเงา และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ โทษของการทำลายป่า สัตว์ป่าไม่มีที่อยู่อาศัย ทำให้แห้งแล้งและไม่มีร่มเงา
แบบฝึกหัด กิจกรรมประจำหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบหก ต้นไม้ที่รัก เด็กๆช่วยครอบครัวของน้องโบ ดูแลต้นไม้ โดยระบายสีภาพด้านล่าง แล้วตัดปะติดลงในภาพด้านบนให้สวยงามค่ะ ขั้นตอนการเล่นเกมส่วนประกอบของพืช หยิบส่วนประกอบของพืช เช่น ใบ ลำต้น ราก และผล มาประกอบเป็นพืชให้สมบูรณ์ถูกต้องค่ะ
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ